นะ แดงก่อน มาทีหลังได้ก่อน ไอ้หรั่งอะ มา ไอ้เขียวมา ไอ้ปุย มาเร็วๆ ไอ้ปุยมา โบมาเร็วๆ สิ ไอ้เขียวอะ โยนไปเดี๋ยวเขาแย่งอีก มากินข้างในนี่ อย่าไปยืนถนน อ่ะ ยัง ยัง เนี่ย เดี๋ยวตี เนี่ย ดูซิที่มันไหวไหมเนี่ย มาคาบของเขาทำไมเนี่ย ตี ตี ตีก่อนสิ ตีก่อนสิ ยัง ดู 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 ดูไอ้ด่างดิ อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ นั่น ไหวไหม นั่น อดเลย เฮ้ย ของตัวเองยังไม่หมดเลย อะไรวะ อะไรอย่างงี้วะ โบมา อะไรอย่างงี้วะ ไอ้ด่างอะ อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว พอ พอ พอเลย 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 คนละถุงแล้ว พอเลย อ้าว ไอ้โบ รถเห็นไหม ดูที่ยืนไม่หลบรถเขาหรอก อ้าว รถเยอะแยะเลย มาเร็วๆ เลย พอแล้ว ไอ้หรั่งพอแล้ว ให้โบ ไม่เอา ให้โบมัน อ้าว ไปเลย ไปเร็ว ลีลาเราอะ เขากินกันจนหมดแล้ว พอแล้ว หรั่งพอแล้ว แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว พอแล้วลูก รถมา รถมา แม่ไปแล้ว โอ้ย ปวดหัว นี่มาแอบนอนกินนี่สบายเลย นี่มารยาทดีจังเลย กินข้าวนั่งกินนอน